โอ้ย โอ้ยตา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 ย เรายังทนใส่อยู่เลยโอ้ได้อยู่ทน มาเที่ยวครับมื้อนี้ว่างมาเที่ยว ก็ เข้ามาดูแลวัดนะครับ กับ ชีวิตผมบ่ไปไสไกลหรอกครับ เพราะว่าไอ้ ขั้นไปทาง ขั้นไปเที่ยวไปทางบดีไปทาง ไอ้เขาเรียกว่า ทางอาโคจรเนี่ยผมไปบ่เป็นนะแต่ชีวิตก็ เขาวัดเขาว่า <laughs> เขาวัดเขาว่าเป็นคน เป็นคนชอบวัดนะครับชอบไอ้ทำ ทำการทำงานอะไรที่เป็นส่วนร่วมของสังคมอะไรที่สังคมสิดีงามผมก็ชอบไปทางนั้นนะครับ พอดีว่าง <laughs> นั่งนั่งเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งไปเบิ่งมาเอ้าโทรศัพท์ มันห่างขนาดนี้ตัวพอพอดีเคส พอดีเคสมันแตกครับ เดี๋ยวขั้น เดี๋ยวทนใส่ก็เพิ่นไปก่อน ทนอยู่ด้วยกันไปก่อนในเมื่อเพิ่นอยู่ใดอยู่ทน ผมก็สิใส่เพิ่นต่อไปนะครับจนกว่าเพิ่นทนบ่ได้นะครับ คอยจังสิหาทางหาเครื่องใหม่มานะครับ <laughs> โอ้ยตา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 ย หลุดมือหน้าจอ หน้าจอแตกหน้าจอลาวไป ครับหน้าจอแตกหน้าจอลาว แต่เพิ่นก็ใส่ทนนะครับจอบ่ดับ เคสนี่ก็ เป็นตัวที่สองแล้วครับเคสเคสเพิ่นก็ผูไว้ ก็ใส่มา จากปีสิบว่าสี่ปีสี่ปีกว่าแล้วป่ะเนี่ยนะครับ แต่มันยังใส่ได้ครับ ผมสิใส่ต่อหรือว่าสิซื้อใหม่ เรื่องของเรื่องผมมีเงินนะครับ เบิ่งทางหลังเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถอดให้ผมนั่นน่ะ มีทางหลังเปื้อน เปื้อนนะครับ อันนี้จักเปื้อนนะครับ โอ้ย แบตก็บวม <laughs> โอ้ยหาคอย เฮ็ดจังได บ่มีเงินซื้อ <laughs> ซื้อใหม่ แต่ แต่แต่เพิ่นยังใส่ได้อยู่ครับโอ้ย เห็นแล้วสมเพชเจ้าของ เอาได้ตอบพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาใส่ได้ครับ มึง ว่าเรื่องทนมันทนนี่ดิ <laughs> โอ้ย โอ้ยตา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 ย เรายังทนใส่อยู่เลยโอ้ นะครับ มึง อืม มึง เพิ่นใส่ได้เสยนี่เหรอ ยังใส่ได้นะครับ อืม เออ อืม ใส่ได้นะครับ อืมยังใส่ได้ดีครับถึงแม้สิจอแตกก็ตามเดี๋ยว ก็ใส่มา อยู่ด้วยกันมาตั้ง สี่ปีห้าปีแล้วมั้งผมก็ผมบ่แน่ใจว่าปี มันยังใส่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเบิ่ง YouTube ปกติเป็นเครื่องเป็นเครื่องที่ผมใส่ ใส่ ใส่เล่น YouTube ประจำนะครับ ใส่เล่น YouTube ใส่เล่นเฟซเล่นหยังผมก็ใส่เครื่องนี้ครับนี่พวกนี้ นะครับ เดี๋ยวเสียให้ผมให้จังได้ดีนี่นะ <laughs> โอ้ย นึกไปเคสนี้เคสที่สองนะครับเคสอันแรก ที่ติด ติดมากับเครื่องกับพังหมดแล้ว <laughs> จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ข้าสิทิ้งก็สิได้นะครับ เมื่อยังเมื่อมีเงินซื้อเครื่องใหม่นะครับ ที่แรกว่าสิซื้ออยู่ดอกพอดีรถก็มาเสีย รถรถกับรถมันเก่านะครับก็ซ่อมมา ปีกายซ่อมสองเตือ หมดเกือบหมื่นปีนี้เกือบ หกพันกว่าบาทแล้วปีก่อนก็เปลี่ยนล้อแปดพันกว่าบาทโอ้ยตายตาย บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ ก็ทนใส่ตัวนี้แหละครับ แบตเพิ่นอาจสิบวมไปหน่อยนึงครับ ก็จักเสียจังใดก็ต้องระวังระวัง ผู้ใดเป็นคือผมบ่ครับ ใส่ดีปกตินะครับ แล้วผมเสียจังใดต่อเนี่ย ใจใจก็อยากซื้อใหม่นะครับ ย้อนบ่มีเงินนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนมันยามบ่มีก็ก็บ่มีอีหลียามลำบากก็ลำบากคัก ก็ต้องใส่มันไปจังซี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย <laughs> อย่าดราม่าเด้อครับเด้อคนมัน คนมันบ่มีก็คือบ่มีอีหลีนี่แหละครับ พอดีผมมาธุระ เข้ามาเข้ามาในวัดนะครับ เดี๋ยวผมสิ พอดีไอ้ สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาวัด กำลังต่อเติมศาลาผมก็เลย มาเบิ่งนะครับมาเบิ่ง ว่าเพื่อว่าเพิ่นต้องการอีหยัง สิได้ซอยอีหยังก็ก็เลยไปมาเบิ่งนะครับ พอดี อาจารย์เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปปริวาสนะครับเพิ่นไปปริวาส มีพระอยู่แค่รูปเดียวก็เลยมาดูแล มามามาดูแลนะครับ พอดี เบิ่งโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มา <laughs> ผู้ใดใส่โทรศัพท์ทนคือผมเนี่ยครับ ผู้ใดใส่โทรศัพท์ทนคือผมเนี่ยครับ มีทนกว่านี้อีกบ่ <laughs> ว่าไงโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย <laughs> มีทนกว่านี้หรือเปล่าครับ คือผมมีโทรศัพท์สองเครื่องนะครับเครื่องที่ผมที่ว่าเก่าๆนี่คือคือเครื่อง เครื่องก่อน ก่อนนานนี่นะครับเครื่องที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องทำ YouTube อีกเครื่องหนึ่ง ส่วนเครื่องที่เห็นอยู่นี่คือคือเครื่องที่ใส่ติดต่อทั่วๆไปนะครับเป็นติดต่อสื่อสารข่าวสาร หมู่พวกใส่เล่นไลน์เบิ่งเข้าเฟซ เบิ่ง YouTube YouTube อะไรผมก็ใส่เครื่องนี่แหละครับ แต่ว่ามันกับ คือคือสุดยอดเลย ส่วนเครื่องที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็คือเครื่องใส่ทำ YouTube นะครับ ตัดตัดต่อ ตัดต่อคลิปต่ออย่างแล้วก็ทำ YouTube อีกเครื่องหนึ่ง นะครับ ส่วนเครื่องห่างๆสิไปก็บ่ไปเลยนะครับ สิพังก็บ่พัง เพิ่นอยู่ทนนะครับ คันเพิ่นอยู่ทนผมก็สิ <laughs> คันเพิ่นอยู่ทนผมก็สิทนอยู่กับเพิ่นนะครับ <laughs> คันหมดจอดำไปเลยเด็บ คันหมดจอดำไปเลยผมก็คงสิทิ้ง <laughs> ทิ้งเพิ่นบ่ได้ ก็ต้องใช้บริการต่อไปนะครับ